สวัสดีครับนักเรียนทุกคนครับ คณิตศาสตร์เพิ่มเติมครับยังอยู่กันในเรื่องของเวกเตอร์ในระบบพิกัดฉาก 3 มิติ เนาะซึ่งคาบที่แล้วเรามาทำความรู้จักเวกเตอร์กันแล้ว ถ้ามีจุด 2 จุดคือจุด A กับจุด B ก็ให้เอาจุดปลายเป็นตัวตั้ง จุดเริ่มต้นเป็นตัวรับตัวลบ นะครับ ก็ทำไปแล้ว สำหรับวันนี้เราจะมาหาขนาดของเวกเตอร์ ซึ่งขนาดของเวกเตอร์ครับเขียนสัญลักษณ์ก็คือ เป็นแบบ absolute นี้ แล้วก็สูตรก็คือคล้ายๆกับ 2 มิตินั่นแหละครับ ก็คือเอา x 2ลบ x 1ทั้งหมดกำลัง2บวกกับ y 2ลบ y 1ทั้งหมดกำลัง2บวกกับ z 2ลบ z 1ทั้งหมดกำลัง2แล้วก็ถอด square root ตามนี้เนาะ อ่ะก็เดี๋ยวไปดูตัวอย่างครับ ดูตัวอย่างของเรากัน ตัวอย่างครับ สมมติว่าเขาบอกจุด A คือ1ลบ4 3 จุด B คือ5 2ลบ1เนาะให้หา ขนาดของมัน ก็ขนาดของ A B B เป็นจุดปลายนะครับ A เป็นจุดเริ่ม ก็ให้เอา B เป็นตัวตั้ง แล้วก็ให้เอา A มาลบ เพราะฉะนั้น5ลบ1ตามสูตรครับ5ลบ1ได้4เห็นไหมแล้วก็ยกกำลัง2 y ก็เหมือนกัน2ลบกับลบ4กลายเป็น2บวก4เป็น6ก็ได้6กำลัง2เห็นไหมครับมีกำลัง2ด้วย สุดท้ายครับ z ลบ1ลบกับ3กลายเป็นลบ4ก็จะได้ตัว z ออกมา แล้วก็กำลัง2ให้เรียบร้อยครับ4กำลัง2 16 6กำลัง2 36ลบ4ทั้งหมดกำลัง2 16บวกกันได้รูท68แล้วก็ถอดรูทออกมาคือ2รูท17ประมาณนี้ โอเคไหม อ่ะวันนี้ จะมี ให้ทำนิดๆหน่อยๆ นะครับให้ทำนิดๆหน่อยๆก็คือ อ่ะเอางี้แล้วกันครับ เอาเป็นว่า เรื่องของขนาดเนาะทุกคนรู้จักไปแล้วขนาดของเวกเตอร์ ก็คือให้ตามสูตรนั่นแหละ ลบกันกำลังสองบวกกันให้หมด x y z แล้วก็ถอดรูท เอาเป็นว่าวันนี้ไม่มีการบ้าน โอเคเนาะไม่มีการบ้านนะครับก็ ยังไงแล้วอย่าลืมทบทวนของเดิมๆด้วยเพราะว่าเราจะต้องนำมาใช้ในเรื่องถัดๆไป โอเคเนาะสำหรับวันนี้พอแค่นี้ครับสวัสดีครับทุกคน